ถ้าให้หลับตาและนึกถึงเครื่องบินรบที่เท่ที่สุด ผมเชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงพระเอกหนัง Top Gun อย่าง F-14 Tomcat แน่นอนครับ ภาพเครื่องบินลำใหญ่ ท่อไอเสียคู่พ่นไฟ และปีกที่หุบเข้ากางออกได้ มันคือความโรแมนติกของลูกผู้ชายยุค 80 ชัดๆ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความเท่ มันคือวิศวกรรมที่ซับซ้อนจนน่าปวดหัว และชะตากรรมตอนจบที่น่าเศร้าที่สุด เอกลักษณ์ที่เด่นที่สุดของ F-14 คือปีกครับ หรือที่เรียกว่า variable sweep wings ทำไมต้องทำให้ปีกขยับได้ สร้างให้มันแข็งๆไปเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ คำตอบคือกองทัพเรือโลภครับ พวกเขาอยากได้เครื่องบินที่บินช้าๆ ได้นิ่งๆ เพื่อลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินที่สั้นจู๋ ซึ่งต้องใช้ปีกกางกว้างๆเพื่อต้านลม แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็อยากได้เครื่องบินที่บินไล่กวดมิสไซล์ด้วยความเร็ว 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งต้องใช้ปีกหุบเพรียวๆ เหมือนลูกศร วิศวกรเลยบอกว่า งั้นก็ทำมันทั้งสองอย่างเลยสิ F-14 มีคอมพิวเตอร์อัจฉริยะหรือ CADC คอยคำนวณความเร็ว แล้วสั่งให้ปีกกางออกเมื่อบินช้า และหุบเข้าเมื่อบินเร็ว โดยที่นักบินไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยครับ มันเลยเป็นเครื่องบินที่มี 2 บุคลิกในร่างเดียว แต่สิ่งที่ทำให้โซเวียตกลัว F-14 ไม่ใช่ปีกครับ แต่มันคือเขี้ยวเล็บที่ซ่อนอยู่ F-14 ถูกสร้างมาเพื่อแบกมิสไซล์ปีศาจที่ชื่อว่า AIM-54 Phoenix มิสไซล์รุ่นนี้ใหญ่มาก ยาวเกือบ 3 เมตร หนักเกือบครึ่งตัน ความสามารถของมันคือการยิงสไนเปอร์ข้ามขอบฟ้าที่ระยะไกลถึง 190 กิโลเมตร F-14 หนึ่งลำ สามารถล็อกเป้าหมายได้พร้อมกัน 24 เป้าหมาย และยิงใส่ 6 เป้าหมายพร้อมกันในวิเดียว พูดง่ายๆคือมันไม่ได้เกิดมาเพื่อ dogfight ระยะประชิด แต่มันเกิดมาเพื่อลบศัตรูให้หายไปจากหน้าจอเรดาร์ตั้งแต่ยังมองไม่เห็นตัวกันด้วยซ้ำ แต่เรื่องที่ตลกร้ายที่สุดของ F-14 คือเรื่องเจ้าของครับ คุณรู้ไหมว่าปัจจุบันประเทศเดียวในโลกที่ยังบิน F-14 อยู่ไม่ใช่อเมริกา แต่คืออิหร่าน ย้อนไปยุค 70 ครับ ตอนนั้นอิหร่านยังเป็นเพื่อนซี้กับอเมริกา พระเจ้าชาแห่งอิหร่านทรงโปรด F-14 มาก เลยสั่งซื้อไปเกือบ 80 ลำ แต่พอเกิดปฏิวัติอิหร่าน เพื่อนรักก็กลายเป็นศัตรูแค้นทำให้อิหร่านกลายเป็นประเทศเดียวที่มีสุดยอดเครื่องบินรบของสหรัฐเอาไว้ ใช้ยิงสู้กับเครื่องบินสหรัฐเอง โดยเหตุนี้ครับ ในวันที่กองทัพสหรัฐปลดประจำการ F-14 ในปี 2006 พวกเขาไม่ได้แค่เอามันไปจอดโชว์ในพิพิธภัณฑ์เฉยๆนะครับ แต่พวกเขาสั่งบดทำลาย F-14 ที่เหลืออยู่เกือบทั้งหมด ใช้เครื่องจักรตัดเหล็กฉีกมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพื่อป้องกันไม่ให้มีอะไหล่แม้แต่ชิ้นเดียว หลุดรอดไปถึงมืออิหร่านได้ F-14 จึงเป็นเครื่องบินรบระดับตำนานที่จบชีวิตลงด้วยน้ำมือของผู้สร้างมันเอง เหลือไว้แค่ความทรงจำในแผ่นฟิล์ม และฉายา Tom Cat ที่ยังคงก้องอยู่ในหูของแฟนๆ ทั่วโลก ถ้าคุณรัก Top Gun และคิดถึงเจ้าเหมียวลำนี้ อย่าลืมกด Like กด Subscribe ช่องรู้ไว้ไม่งงไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ